สวัสดีครับ พบกับ The Next Now ใน อี พี สี่ นะครับ เรายังอยู่กันในเรื่องตอนของรู้ Now เป็นตอนที่สองนะครับ ตอนนี้ผมจะขยายความและอธิบายว่าการอยู่กับสิ่งที่กำลังกำเนินไปและเกิดขึ้นในระบบร่างกายของมนุษย์นั้นกับสิ่งที่เป็นไปจริงๆมันต่างกันยังไงนะครับ เราคงคุ้นตากันดีนะครับกับภาพแบบนี้คือภาพของอะตอมของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น สถานะของสิ่งต่างๆที่คงอยู่นั้นเกิดจากเพราะว่าอิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียส และคงอยู่ในสภาวะแบบนี้ด้วยแรงที่สมดุลและเหมาะสม เพราะฉะนั้นหากความสมดุลนี้เปลี่ยนไป โครงสร้างเหล่านี้ก็จะสลายนะครับ แล้วก็ปลดปล่อยพลังงานออกมามหาศาล เราก็คงทราบกันดีกับเทคโนโลยีของนิวเคลียร์ที่นำเอาเรื่องนี้ไปใช้ เพราะฉะนั้นการคงอยู่ของสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นและรับรู้ว่าสิ่งนั้นกำลังคงอยู่ จริงๆแล้วมันเป็นการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา แต่เคลื่อนที่ในสภาวะที่สมดุล แล้วก็เคลื่อนที่กลับไปกลับมากลับไปกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ในแพทเทิร์นเดิมจนเกิดสสารเกิดขึ้นที่เราสัมผัสได้และรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นมนุษย์เองไม่มีความสามารถในการรับรู้มองเห็นด้วยอวัยวะด้วยการรับรู้ต่างๆ ถึงแม้วันนี้เครื่องมือที่มนุษย์มีที่ดีที่สุด ก็ยังไม่สามารถมองเห็นโครงสร้างของสิ่งที่อยู่ภายในอิเล็กตรอนอย่างชัดเจนและละเอียดว่าเขากำลังเคลื่อนที่อย่างไร แต่แน่นอนเราก็กำลังอยู่ในช่วงของการพยายามที่จะเข้าใจสิ่งนั้นนะครับ ซึ่งเอาล่ะเราจะไม่ไม่ลงลึกไปถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์นะครับ แต่อยากให้ทุกท่านเห็นภาพแบบนี้ครับว่าสิ่งนี้ที่มันกำลังเกิดขึ้น จริงๆแล้วเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันความรับรู้ของเรานั้น สิ่งนี้หยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในสสารต่างๆที่ปรากฏขึ้นในโลกใบนี้นะครับ เขาก็จะมีแรงกระทำในตัวของเขาเอง ภายในและภายนอกจนสมดุลและคงอยู่ การคงอยู่แบบนี้หากไม่มีแรงอื่นใดมากระทำ เขาก็จะจดจำสภาพ memory ของการคงอยู่ของสิ่งต่างๆเหล่านี้สืบไป ความเข้าใจนี้เราอาจจะมาประยุกต์ใช้ในการทำอุปกรณ์ทางด้านหน่วยความจำ ฮาร์ดไดรฟ์หรืออะไรต่างๆ เพื่อกำหนดให้การคงอยู่ของพลังงานในสสารนั้นคงที่นะครับ แต่ทีนี้เมื่อหากมีแรงอะไรมากระทำ สสารนั้นก็จะเปลี่ยนสมดุลไป แล้วก็เข้าไปคงอยู่เหมือนเดิมในสมดุลใหม่ สมมุติว่าผมเอาแก้วนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วผมใส่แรงเข้าไป มันก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ หากผมยังใส่แรงอย่างสมดุลมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ แต่แรงนั้นพอเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนที่อะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็คือสิ่งที่มนุษย์เราเข้าใจอยู่แล้ว ในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ และยอมรับอยู่แล้วว่านี่คือกฎ และนี่คือกลไกของสิ่งที่เป็นไปรอบๆตัวเรา ทีนี้ ในตัวมนุษย์เรา มันไม่เป็นแบบนั้นครับ สิ่งที่เรารับรู้นั้นจะผ่านช่องทางต่างๆที่วิ่งเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นประสาทสัมผัสที่รับข้อมูลต่างๆเข้ามาผ่านสมองในการประมวลผล รับรู้อารมณ์ความรู้สึกจากภายในร่างกายของเราออกมา ทั้งหมดนั้นเรากำลังมีปฏิสัมพันธ์อยู่กับสิ่งที่เรียกว่าข้อมูลความทรงจำ สมมุติว่าลองนึกดูนะครับว่าเวลาเรามือไปแตะอะไรสักอย่าง ข้อมูลก็จะวิ่งจากฝ่ามือเราไปที่สมองของเรา เข้ามาประมวลผล แล้วก่อให้เกิดอารมณ์และความรู้สึกสัมผัสต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคืออะไร ข้อมูลที่วิ่งจากฝ่ามือเรามาถึงสมองเราเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีระยะเวลาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นข้อมูลที่วิ่งมาก็จะกลายเป็นข้อมูลในอดีต ซึ่งอยู่ในรูปแบบของ Memory ที่ส่งผ่านประสาทสัมผัสออกมา ระบบประสาทของเราก็จะรับเอาข้อมูลเหล่าชุดข้อมูลเหล่านั้น ซึ่งเป็นข้อมูลที่จดจำมาได้ในด้วยระบบประสาท แล้วก็ใช้ประมวลผล แล้วข้อมูลเหล่านั้นก็จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ประมวล แล้วก็ก่อให้เกิด ซิสเต็มต่างๆในตัวเรา เพราะฉะนั้นคนเราเรากำลังดำเนินอยู่กับการที่มีปฏิสัมพันธ์กับชุดข้อมูลที่เราใช้อยู่ภายใน ทีนี้เราลองมาดูนะครับ สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น เราเกิดเห็นสิ่งหนึ่งที่เราชอบมันมากเลย เกิดความประทับใจเราก็จดจำ เราก็จะจำสิ่งนั้น ถ้าเราจำได้หมายถึงเราเรานึกออกนะ อยู่ในส่วนของจิตสำนึกเราได้ เราก็จะสามารถมองนึกย้อนอะไรต่างๆได้นำมาใช้ประโยชน์ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อย่างสบายๆ แต่หากมันอยู่ในสิ่งที่ลึกลงไปอีกนะครับ เราจดจำไว้ในพื้นที่ที่สมองที่เราควบคุมได้เนี่ยจดจำไม่ได้ สิ่งนั้นเองเราก็จะจำไว้ในร่างกายของเรา ร่างกายของเราเองก็จะ recall สิ่งนั้นออกมา ท่านเคยฝึกเทนนิสหรือฝึกกอล์ฟหรือฝึกว่ายน้ำไหมครับ สมมุติว่าเราฝึกจนร่างกายเราจดจำมันเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะ recall ข้อมูลเหล่านั้นออกมาได้เวลาที่เราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับลูกบอลหรือหรือสระว่ายน้ำ แม้ว่าเราจะนึกไม่ออกหรืออาจจะไม่ได้สั่งงานด้วยซ้ำนะ แต่ร่างกายของเราเองก็จะสามารถดึงเอาข้อมูลที่มีอยู่นั้นออกมาใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งนี่คือระบบอันยอดเยี่ยมของร่างกายมนุษย์ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จะสังเกตว่าเราก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับ ชุดข้อมูล ผมอยากจะเรียกว่าสภาพปกติคือเพียงเท่านั้น คือเรามีปฏิสัมพันธ์กับชุดข้อมูลเท่านั้น ไม่ว่าสิ่งที่เราจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นใน ปัจจุบันขนาดไหนนะ เช่นเรามือแตะอะไรบางอย่างแล้วเรารู้สึกสัมผัสบางอย่างได้ สัมผัสนั้นก็ยังเป็นชุดข้อมูลอยู่ดี และก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ดี เพราะฉะนั้น การที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆ อย่างเป็นปัจจุบันที่ใกล้ที่สุด ก็คือชุดข้อมูลที่วิ่งมาเร็วที่สุด ก็คือใช้เวลานิดเดียวจาก ประสาทสัมผัสของเรามาจนถึงสมองของเรา แต่ปกติแล้วเชื่อไหมครับว่าเรากลับอยู่กับชุดข้อมูลที่เราจดจำอยู่ในสมองของเราในหัวของเราที่วิ่งอยู่อย่างนี้ และมากกว่านั้นคือสิ่งที่ เราอยากจะลืมมันไปแล้ว แต่เราก็ยังจำมันอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่า สิ่งเหล่านี้เองที่เรา ประทับเข้าไว้ในใจเนี่ย ประโยชน์สำคัญของ การมีมันอยู่ก็คือว่าเราจะสามารถ หามันได้อีกครั้งหนึ่ง นึกภาพนะสมมติว่า มนุษย์อยู่ในป่าอยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาติ แล้วเราได้กินผลไม้ต้นหนึ่ง และ เซ็นเซอร์ทั้งหมดของเราเนี่ยตอบรับระบบร่างกายของเราเนี่ยเกิดความประทับใจ เราก็จะจดจำ จากนั้นเองเราก็จะสามารถที่จะ เรียก ข้อมูลเหล่านี้กลับมาเพื่อที่จะแสวงหาสิ่งนั้นได้อีกครั้งหนึ่ง เช่นกันในการปกป้อง ถ้าเรา เคยเห็นเพื่อนหรือเกิดความหวาดกลัวต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งในธรรมชาติ memory ของเราก็จะดึงความหวาดกลัวนั้นออกมา เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยหลีกหนี แทนที่จะ ต้องเจอกับสิ่งนั้นเข้าจริงๆ เพราะฉะนั้นเอง ในระบบความจำทั้งหมดที่เราเรียกว่าตัวฉัน หรือที่เรา จำได้ว่านี่คือตัวของฉันเนี่ย ก็จะทำงานนี้ตั้งแต่เราตื่น คือเราจะตื่นมาพร้อมกับการโหลดความจำทั้งหมดออกมา เช่นเราจำได้ว่า เอ้ย เดี๋ยววันนี้มีนัด เดี๋ยวนี้ต้องไปทานข้าวกับเพื่อน เดี๋ยวนี้ต้องไปหาคุณพ่อ ต้องทำงานนี้ให้เสร็จ เหล่านี้ก็จะเป็นความจำที่โหลดขึ้นมา และทำให้เราจะต้อง achieve สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น เราก็จะทำงานอยู่แบบนี้นะครับ ทีนี้ถามว่า ถ้าเรามาดูกับคำว่าอดีต ปัจจุบันและอนาคต จริงๆแล้วอดีตเนี่ยคือชุดข้อมูลที่ผ่านไปแล้ว แต่เพียงยัง สโตร์ไว้ในหน่วยความจำของเรา ถ้าเราเป็นสสารแล้วเราไม่มี การจำได้แบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะมีเพียงแต่ว่าการคงสมดุลของปัจจุบันนั้นเอาไว้ ตราบเท่าที่แรงกระทำต่างๆนั้น เป็นไปตามสมดุลที่เกิดขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้น อดีตที่แท้จริงก็คือความจำของเรา เพียงแต่ว่า มันอาจจะเรียลไทม์จนเหมือนแบบว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นหรือกำลังเกิดขึ้น อย่างที่ผมบอกว่าเช่นข้อมูลจาก มือที่เรากำลังแตะอะไรบางอย่างอยู่ มันเรียลไทม์มากจนเราอาจจะแทบนึกว่านั่นคือ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆ แต่กว่านั้นก็คือว่าข้อมูลที่ฝังอยู่ในอดีตนั้นเอง มันก็ยังมีผลขึ้นมาดึงกลับขึ้นมาเป็นเรียลไทม์อยู่ได้ในปัจจุบัน เช่นเราโกรธใครสักคนหนึ่ง เราก็จะสามารถดึงเอาข้อมูลนั้นกลับมาวนนะครับ แล้วก็เป็นเรียลไทม์ของความโกรธนั้นอยู่แม้เหตุการณ์นั้นจะผ่านไปแล้ว นี่คือดาบอีกด้านหนึ่งของระบบ ของมนุษย์ที่มีประโยชน์อันนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็แยก สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น สิ่งที่เป็นข้อมูลความจำ สิ่งที่เราคาดหวังจะให้เกิดขึ้น หรือเราเรียกกันว่าอนาคต เพราะฉะนั้นอนาคตเอง ก็เป็นเพียงสิ่งที่เราคาดหวังจะให้เกิดขึ้นสอดคล้องหรือแตกต่างจากอดีต เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเรามองว่าในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่มีอยู่จริงๆแล้วก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แต่มนุษย์เราสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าอดีต สิ่งที่เรียกว่าอนาคตเพิ่มขึ้นมา เพื่อเป็นระบบของการอยู่รอดของตนเองในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น อันนี้คือความเข้าใจที่อยากให้ทุกท่านได้ลองพิจารณานะครับ แล้วก็ดูซิว่า เราจะอยู่กับ สิ่งที่กำลังดำเนินไปและเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ดีแค่ไหนและ อยู่ในคงอยู่ในสภาวะแบบนี้โดยไม่มีการรบกวนได้นานแค่ไหน ซึ่งนั่นก็คือผลของการ ที่เราต้องฝึกที่จะเริ่มทำความเข้าใจกับสภาวะปัจจุบันและอยู่กับมันได้ และ เมื่อถึงตรงนั้นเองเนี่ยเราจะสามารถที่จะไม่ถูกรบกวนจากข้อมูลในอดีตและความคาดหวังของอนาคต ประสิทธิภาพในการลงมือทำอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยของเราเองก็จะ ไม่ถูกลดทอนลง เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ามนุษย์เรามีกำลังการประมวลผลของสมองอยู่นิดเดียว เพราะฉะนั้นหากเราถูกลดทอนด้วย ความคิดความทรงจำในอดีต อารมณ์ต่างๆที่ถูกผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาจากความคิดความทรงจำเหล่านั้น และความคาดหวังในอนาคต อารมณ์ต่างๆที่ถูกทำให้ผุดขึ้นมาตลอดเวลาของความคาดหวังในอนาคต แทนที่เราจะมี สิ่งที่กำลังทำอยู่อย่างเดียว เราจะถูกลดทอนศักยภาพตรง ตรงนั้นลงนะครับ โอเค ผมพอเริ่มเห็นภาพและปฏิปต่อและเห็นเป็นการเคลื่อนที่ของเวลาได้มากขึ้นนะครับ ว่าปฏิสัมพันธ์ของเวลาจริงๆแล้วมันเกิดจาก โลกแห่งการรับรู้ของมนุษย์ ในซีรีส์ส่องแสงสู่สังคมนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ภาคด้วยกัน ซึ่งสามารถติดตามได้ใน YouTube Channel ในลิงก์ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ